สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจอร์จก็จะมาทำรีวิวนะคะ เป็นรีวิวเกี่ยวกับสกินแคร์ที่ถูก request มาจากหลายๆคนทางบ้านนะคะ ก็ จริงๆแล้วขอบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่ไม่ได้ผิวดีมากนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นจอร์จทำรีวิวหรือว่า how to เนี่ยแบบในรูปผิวดีจังเลยอะไรอย่างนี้ก็ โดนดิฉันหลอกแล้วล่ะค่ะ <laughs> ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับแสงบ้างหรือว่ามีการลงรองพื้นลงเมคอัพบ้างนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยดูดีเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนดูนะคะว่าสกินแคร์ที่จอใช้เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็จะเริ่มจากการล้างหน้าก่อนนะคะ เริ่มจากอันนี้ค่ะที่จอใช้ ล้างรอบดวงตานะคะ ตัวนี้คือ Maybelline Makeup Remover จอชอบตัวนี้ เพราะว่ามันสามารถล้าง มาสคาร่าที่ กันน้ำมากๆเนี่ยคือสามารถล้างออกไปได้ โดยที่ไม่ทำให้เราแสบตานะคะ คิดว่าหลายคนคงได้ลองใช้กันแล้วเนาะ ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ใช้ได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยพอล้างรอบดวงตาเสร็จแล้วจอยก็จะมาล้างพวก อะไรอะรองพื้น เนาะก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Bifesta ตัวนี้ก็ดังเหมือนกันใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวก็คงจะต้องไปซื้อใหม่ เนาะตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดี เพราะว่าสามารถล้างออกได้โดยที่ไม่ทำให้ผิวอุดตันหรือว่าโดยที่ไม่แพ้เลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จอร์จเคยลองใช้พวกที่เป็น cleansing oil พอใช้แล้วเนี่ยปรากฏว่าใช้ไปในระยะนานเนี่ยมันทำให้ผิวของเราอุดตันเกิดสิวอุดตันขึ้น จอร์จก็เลยไม่ค่อยชอบตัวนั้นเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แล้วปรากฏว่าโอเคใช้ดี จอร์จจะใช้สูตร Moist นะคะ จะเป็น ตัวนี้คือเราเวลาเราล้างหน้าเนี่ยเราจะไม่อยากให้ผิวของเราเนี่ย มันแห้งตึงจนเกินไป เพราะฉะนั้นก็จะมองหาอะไรที่แบบว่า ชุ่มชื่นกับผิวของเราเนาะ ตัวต่อมาค่ะ พอจอร์จเช็ดรองพื้นออกแล้วเนี่ย ก็จะล้างหน้าต่อ ใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น cleansing gel ของ Smooth E cleansing gel นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น extra sensitive ก็คือสำหรับผิวที่แบบแพ้ง่ายมากๆเลย ซึ่ง เป็นคนที่ผิวไม่ได้แพ้ง่ายขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าใช้แล้วเนี่ยชอบ เพราะว่าก่อนหน้านี้จอได้ลองใช้พวกโฟมล้างหน้าที่มันมีโฟม แล้วปรากฏว่า มันทำให้เกิดสิวบริเวณรอบจมูกขึ้น จอร์จก็เลยไม่ชอบ ก็เลยลองกลับมาใช้ตัวนี้เหมือนเดิม ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยสิวบริเวณนั้นก็เริ่มลดลง ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสิวบริเวณรอบจมูกแล้วเนาะ หลายคนอาจจะไม่ชอบนะตัวเนี้ย เพราะว่า มันทำให้ มันไม่มีฟอง ทำให้รู้สึกว่าแบบใช้แล้วแบบเฮ้ยไม่ตื่นเต้นเลยอะแกอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่สะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันก็สามารถล้าง ออกได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจอร์จก็จะไม่กังวลมากว่ามันจะล้างออกไม่หมด เพราะว่าจอร์จได้ใช้ตัวนี้ล้างเครื่องสำอางออกไปก่อนหน้านั้นแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเอาไว้ล้างแบบคราบที่เหลืออะไรเงี้ยว่าแบบ อาจจะออกไม่หมดอะไรประมาณนี้ ก็ตัวนี้ก็ช่วย ซึ่งมันทำให้ผิวของเราเนี่ย ไม่แห้งตึงก็เลยชอบ ตอนนี้ก็ คิดว่าจะใช้ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีสครับหน้าค่ะ สครับหน้าเนี่ยใช้ตัวนี้เป็น Smooth E เหมือนกัน Smooth E White Baby Face นะคะ ตัวนี้เนี่ยจอร์จ ใช้มาได้นานแล้วแหละ ก็คือจะไม่ได้สครับทุกวันนะคะ ก็อาทิตย์ละครั้งประมาณนั้น เพราะว่าเราไม่อยากให้ผิวของเราเนี่ย ถูกการสครับทำให้ผิวบาง แล้วเวลาเจอแดดเจอมลภาวะเนี่ย ผิวของเราอาจจะแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าสครับ บ่อยติดกันจนเกินไปเนาะ ถือว่าโอเคนะ เพราะตัวนี้เนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยมันทำให้ผิวของเราไม่แห้งตึง แต่ก็สามารถช่วยทำให้พวกเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วเนี่ยหลุดออกไปได้นะคะ เสร็จแล้วหมดแล้วค่ะ อันนี้คือสำหรับการล้างหน้าเนาะ ต่อจากนี้ไปจอก็จะมีการบำรุง ซึ่งตัวเด็ดเลยเนี่ยที่จอใช้ประจำเลยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Etude House Moistful Collagen ซึ่งมันก็หมดแล้ว นะคะ ดิฉันก็เลยได้ไปซื้ออันใหม่มา ซึ่งเป็นขวดนี้ อ่ะ เทียบให้ดู ก็คืออันใหม่เนี้ย จะเป็น Essence ส่วนตัวเนี้ยจะเป็น Emulsion นะคะ ถามว่าแตกต่างกันไหม ก็แตกต่างค่ะ ตัวเนี้ย แพงกว่า แต่ว่าได้น้อยกว่า เพราะว่าเนื้อมันเนี่ยจะเข้มข้นกว่าตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยจอใช้มาประมาณ 3-4 ขวดแล้วอะ ใช้มานานมากตั้งแต่ช่วงฤดูหนาว รู้สึกว่าชอบ เพราะว่ามันทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นจริงๆ แล้วแบบชอบกลิ่นมันอะ คือมันมีน้ำหอมนะ แต่กลิ่นมันกำลังดี คือมันโอเค รู้สึกอารมณ์ดีอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้ที่เป็น Essence นี่ดูบ้างเนาะว่ามันจะแตกต่างกันไหม ซึ่งอ่ะเดี๋ยวจะ เอาให้ดูเนื้อ ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามัน เหมือนหมดอายุอะ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะ นะคะ ตอนแรกคิดว่ามันหมดอายุหรือเปล่า เพราะมันจะเป็นแบบจุดๆๆ ก็คือมีครีมแล้วก็จะมีจุดๆๆนะคะ มัน เหมือนครีมหมดอายุแต่พอไปดูข้างกล่องนะเขาก็อธิบายว่าอ๋อมันก็เป็นเหมือนกับว่าเซรั่มที่ รวมตัวกันเป็นจุดๆก็คือเป็นความเข้มข้นของมัน เป็นวิวัฒนาการของเขาอะนะคะ ซึ่งพอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน เข้มข้นกว่าตัวที่เป็น emulsion เยอะเลย แล้วก็ใช้ง่ายเพราะมีหัวปั๊มเนาะ ถือว่าโอเค คือเป็น item ที่แบบว่า หล่น คือมันเป็น item ที่แบบว่า ขาดไม่ได้เลยตอนเนี้ยคือชอบมากๆคือ ฉันขาดเธอไปแล้วชีวิตฉันคงอยู่ไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะจอก็จะมีตัวนี้ ค่ะ เป็น Q Press Moisture Milk ตัวนี้นี่เป็น White and Firm Night Lotion นะคะ ตัวนี้ใช้มานานแล้วแต่ว่าจอจะไม่ได้ใช้ทุกวัน เพราะว่าปกติเนี่ยจอจะใช้ตัวที่เป็น Moistful Collagen ตัวนี้เนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็จะใช้วันที่รู้สึกว่าผิวมัน เหนื่อยล้ามากๆ อยากจะบำรุง เพราะว่าเนื้อมันเนี่ยค่อนข้างเข้มข้น กว่าตัวที่เป็น Moistful Collagen เยอะเลยอ่ะให้ดูเนื้อเป็นแบบนี้เนาะ ข้นมากๆเลย ก็ถือว่าชอบนะ เพราะว่าใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันละเอียด ผิวมัน เปล่งปลั่งอะคือมันเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่โอเคอะแต่ก็มีส่วนผสมของน้ำหอมนะ แต่ชอบกลิ่นนะ กลิ่นกำลังดีแหละ กลิ่นหอม ซึ่งตัวนี้จอร์จไปซื้อมากับเพื่อนคนหนึ่งอะนะคะ คือ ซื้อมาใช้พร้อมกัน แล้วเพื่อนเนี่ยเขาก็บอกว่า เฮ้ยแก ฉันใช้นี่มา ฉันรู้สึกชอบมาก เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ฉันไม่ได้มโนไปคนเดียวว่าแบบมันใช้ดีอะ คือเพื่อนเราใช้แล้วเขาก็ชอบ ก็เลย แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้โอเคเลย แต่ว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะ เพราะมันมีส่วนผสมของน้ำหอมเนาะ จากนั้นพอจอลงครีมบำรุงผิวหน้าแล้วเนี่ย ก็จะมี eye cream eye cream ที่จอใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Peach Miki เป็นรู้สึกว่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ ตัวนี้ก็ เป็น eye cream ที่โอเคเลย เพราะว่าเนื้อมันให้ความชุ่มชื่นโดยที่มันไม่เยิ้มไม่ไหลเข้าตาทำให้เจ็บตานะคะ คือจอร์จเคยใช้ eye cream หลายๆตัวเนี่ย ค้นพบว่ามันเข้มข้นมาก แล้วพอทาลงไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าตื่นมาตอนเช้ามันไหลเข้าตา แล้วเกิดอาการเจ็บตา ตาแดงบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่พอมาลองตัวนี้แล้วเนี่ย มันไม่ไหลเข้าตา แล้วมันทำให้ผิวรอบดวงตาของเราเนี่ยชุ่มชื่น ก็เลยถือว่าโอเคเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเข้มข้นมากมายนะคะ เป็นเจลแบบเจลใสๆ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ชอบค่ะ ตัวนี้ ค่ะสำหรับตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น lip care ค่ะ เป็นบำรุงริมฝีปากนะคะ ตัวนี้จะใช้ของ Nivea ค่ะ จะเป็นแท่งสีน้ำเงินแบบนี้ ก็ ใช้มา ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ก็คือตัวนี้เนี่ยชอบที่สุดเลย เพราะว่า ในบรรดาลิปมันเนี่ยก็มีอยู่เยอะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะชุ่มชื่นมากๆ แล้วเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ย จะพอกไว้เลยตอนกลางคืนคือทาหนาๆเลย แล้วก็นอนพอตื่นมาเนี่ย จะรู้สึกว่า ริมฝีปากเนี่ยจะนุ่มมากๆเลยเวลาที่เราทาลิปสติกเนี่ยมันก็จะ ไม่เกิดปัญหาเป็นคราบหรือว่า บริเวณริมฝีปากแห้งนะคะ ตัวเนี้ยแนะนำเลย แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเข้มข้น ใครที่แบบว่าไม่ชอบ ความแบบเหนียวเหนอะหนะเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบเนาะ แต่ส่วนตัวเราจะชอบตัวนี้มาก ค่ะ หมดแล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นสกินแคร์ที่จอดใช้นะคะ ใครที่ใช้เหมือนกัน แล้วก็ใช้ดีไม่ดียังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์แล้วก็มาเม้าท์มอยกันได้เนาะ ส่วนใครที่สนใจเนี่ยอยากจะสอบถามหรือว่า สงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะคะ สุดท้ายนี้จอดก็อยากจะขอฝากไว้นะคะว่า ปัจจัยที่ทำให้ผิวของเราสวยเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การดื่มน้ำ หรือว่าการบำรุงด้วยพวกครีมบำรุงอะไรพวกนี้เนาะ ก็อยากจะให้ ใช้หลายๆทางนะคะ เพราะว่าการที่เราจะผิวสวยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากวิธีใดวิธีหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการที่เราใช้สกินแคร์เนี่ยควรจะใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไรรีวิวแล้วก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ